สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ แฟนเพจนะครับของสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะส่งมอบรถให้กับน้องฝ้ายนะครับ ตัวนี้น้องฝ้ายนะครับมาทำงานอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ มีอาชีพขายปลาหมึกย่างนะครับ อยู่ที่สุขาอุปถัมภ์นะครับ ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งน้องฝ้ายนะครับไปดูรถมาหลายที่แล้ว ก็ไม่ได้รถนะครับ แถมยังเสียเงินค่าจองอีกนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกน้องฝ้ายนิดนึง คิดว่าติดต่อมาทางเพจสมยงแล้วจะออกรถง่ายไหมครับ
คิดว่าออกง่ายค่ะเพราะว่าดูตามเพจมานานแล้ว
ตามเพจมานานแล้วเนาะแล้วพอเข้ามาจริงๆเนี่ยเซลล์ตัวพี่เนี่ยดูแลดีไหมครับ
ดูแลดีค่ะ
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ Smart Cab นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 Z Edition นะครับ รถปี 2021 นะครับ คันนี้ราคาเดิมนะครับ ผมขายอยู่ 499,000 บาทนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับที่น้องฝ้ายได้ไปนะครับ ผมทำส่วนลดมา 100,000 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้นะครับ ผมจัดพรบภาษีค่าจัดค่าโอนนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ ส่วนประกันภัยตัวนี้นะครับเป็นประกันภัยป2บวกนะครับ ซึ่งมูลค่า 10,000 บาท ทางพี่ช่วยไปเท่าไหร่ครับ
5,000ค่ะ
ทางผมช่วยไป 5,000 บาท และน้องฝ้ายนะครับ ตัวนี้น้องฝ้ายนะครับ ก็ใช้เงินดาวมา 10,000 บาท เพื่อลดค่างวดให้ได้ตามโจทย์ที่ตัวเองต้องการนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เวลาน้องฝ้ายจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดนะครับ พี่แถมไปด้วยนะครับ คือเป็นบริการช่วยเหลือเหตุฉุกเฉินบนท้องถนน 1 ปีเต็ม 24 ชั่วโมงเสียเงินไหมครับ
ไม่เสียค่ะ
ตัวนี้น้องฝ้ายรู้สึกพอใจไหมครับ
รู้สึกพอใจค่ะ
แล้วถามความรู้สึกนิดนึงรถคันนี้ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
รถคันนี้น้องฝ้ายได้ไปนะครับ ได้ไปทำมาหากินนะครับ เพราะว่าจะต่อยอดธุรกิจนะครับ คือน้องฝ้ายขายปลาหมึกย่างนะครับ อยู่ซอยสุขาอุปถัมภ์นะครับ หรือซอยบ่อนไก่นะครับ ใครผ่านไปที่ไหนนะครับ ตรงนั้นก็แวะอุดหนุนได้นะครับ น้องขายอยู่หน้าเซเว่นนะครับ สุขาอุปถัมภ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็กราบขอบคุณนะครับ น้องฝ้ายและครอบครัวนะครับ ไม่ว่าตัวน้องและครอบครัวจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดนะครับ หรือจะทำการค้าขายกิจการงานใดๆนะครับ ก็ขอให้มีแต่เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยด้วยนะครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับครอบครัวนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมและน้องฝ้ายนะครับ ก็ขอกราบขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ